รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตื่นเช้าคอยวิ่งตามความฝันทุกวัน สิ่งนั้นที่ฉันเลยตามไม่เคยทัน
กี่ครั้งบนทางนั้นมีขวางน้ำแต่ทุกคนต้องเจอไม่ช้าก็เร็วในสักวัน
ไม่ต้องล้มลงไป แม้จะลุกขึ้นไม่เคยไหวแต่เพราะเสียงหัวใจร่ำร้องว่ามันยังไหวเฮ้ไม่ต้องล้มลงไป ไม่ว่าอีกสักกี่ครั้งแต่ไม่มีวันจะอยู่ตรงนี้เพื่อรอเจอความพ่ายแพ้
Every day every night ฝันยิ่งไกล ยิ่งต้องพยายามแม้ว่ายังอีกไกล แต่พอฉันรักและพร้อมจะแลกมันด้วยใจ จะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว ถ้าหัวใจยังเต้นอยู่
จากวันแรกที่มาสมัครบรรยากาศในวันนั้น แล้วเรารู้สึกว่ามีความคาดหวังไหมว่าเราจะได้ และถ้าไม่ได้เราวางแผนไว้ยังไงบ้างครับ
ตอนแรกที่เข้ามาก็ยังไม่กล้าที่จะคาดหวังว่าจะได้หรือไม่ได้ ก็คือต้องแบบพยายามดูก่อน แล้วเราค่อยจะคาดหวังว่าจะได้หรือไม่ได้ค่ะ
แล้วถ้าไม่ได้เราวางแผนไว้ยังไงบ้างครับ
ถ้าไม่ได้ แล้วแบบเราพยายามมากเท่าที่จะทำได้แล้ว แล้วถ้ายังไม่ได้อีกก็จะ อยากจะสู้ต่อไปอีก
วันที่มาสมัครมีทักษะอะไรติดตัวมาบ้างครับ
วันที่มาสมัคร มีทักษะเต้นอยู่นิดหน่อยที่แบบเต้นเล่นกับเพื่อน เต้นงานโรงเรียน แล้วก็มีเป็นลีดด้วยค่ะ
ตอนนี้มาเป็นศิลปินแล้วฝึกหนักมากแค่ไหนครับ
ฝึกมาเยอะอยู่พอสมควรค่ะ
ระหว่างที่ฝึกอ่ะมีท้อไหม
ระหว่างที่ฝึกมีท้อไหมมันก็แบบ มีบ้าง มีบางช่วงที่แบบรู้สึกหมดไฟหมด passion กับการเต้น แต่เราก็แบบมีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีคนรอบข้างที่คอยให้กำลังใจค่ะ
มาถึงจุดนี้คิดว่าการเป็นศิลปินง่าย หรือยากแค่ไหนครับ
รู้สึกว่าการเป็นศิลปิน ไม่ง่ายค่ะ เพราะว่ากว่าเราจะได้มาเป็นเด็กฝึก กว่าเราจะได้ฝึกซ้อมจนกว่าจะเดบิวต์รู้สึกว่า มันไม่ง่ายค่ะ
สุดท้ายนี้อยากบอกอะไรครับ
ก็อยากจะขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆทุกๆท่านนะคะ ที่ให้โอกาสแล้วก็คอยให้ประสบการณ์ ให้ความรู้มากมาย แล้วก็ ขอบคุณที่ให้ความรู้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตื่นเช้าคอยวิ่งตามความฝันทุกวัน สิ่งนั้นที่ฉันเลยตามไม่เคยทัน
กี่ครั้งบนทางนั้นมีขวางน้ำแต่ทุกคนต้องเจอไม่ช้าก็เร็วในสักวัน
ไม่ต้องล้มลงไป
จากวันแรกที่มาสมัครจำได้ไหมครับว่าบรรยากาศวันนั้น เป็นไงบ้างคาดหวังไหมว่าเราจะได้เป็นศิลปินถ้าผิดหวังเราวางแผนอย่างไรบ้างครับ
ก็วันแรกที่หนูมาก็คนเยอะมากค่ะ แล้วก็แบบ ก็มีกังวลนิดนึงว่าหนูจะผ่านไหมก็ก็ ถ้าหนูผ่านหนูก็ดีใจหนูได้ทำตามฝันตัวเองแล้ว แต่ถ้าไม่ผ่านก็ ก็คงจะกลับไปเป็นนักเรียนไปฝึกใหม่ แล้วก็รอ มาออดิชั่นอีกที
ตอนมาสมัครมีทักษะอะไรติดตัวมาบ้างครับ
อืม มีมีเต้นแค่นิดนึงแบบนิดนึงแบบนิดนึงมากๆ แล้วก็ร้องเพลงก็คือแบบไม่มีเลยหนูไม่กล้าร้องเพลงเลยตอนแรกแบบหนูไม่กล้าแบบร้องเพลงออกมาให้ใครได้ยินเลย
แล้วพอได้มาเป็นศิลปินใน The Friends แล้วฝึกหนักแค่ไหนครับ
ก็ฝึกหนักพอสมควรค่ะก็ เหนื่อยมากมากแบบก็ช่วงแรกก็จะกดดันนิดนึงเพราะว่า แบบหนูหนูก็เต้น ไม่ค่อย เก่งเท่าไหร่
มีท้อไหมครับตอนนี้
ก็มีบ้างค่ะเวลาฝึกหนักอะไรอย่างเงี้ยแบบ มันกดดันมันแบบมันเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราหาแรงบันดาลใจให้กับตัวเองกลับมา ซ้อมเต้นกลับไปที่เดิมได้ไงบ้างครับ
ก็นึกถึงที่ตัวเองอยากเป็นศิลปินอยากทำตามฝันตัวเองค่ะ มา
แล้ว เอ่อมีไหมที่ช่วงนั้นที่แบบว่าเรามีศิลปินคนไหนที่เป็นไอดอลเราเพื่อเป็น inspiration กับเรา
มีค่ะ
ใครครับ
ลิซ่าแบ็คพิงค่ะ
อ๋อ
ชอบมาก
แล้วแต่ว่าที่ตัดทรงผมนี่คือตัดตามลิซ่าเลยใช่ไหมครับ
ใช่ตอนแรกหนูหนูไม่ได้ไว้หน้าม้าทีนี้หนูแบบอยากต้องกลับไปตัดแล้วก็เลย ตัดค่ะ
มาถึงจุดนี้คิดว่าการเป็นศิลปินง่ายไหมครับ
ไม่ง่ายเลยค่ะเพราะว่ามันต้องฝึกหนักมากๆแบบฝึกหนักพอสมควรเพราะว่าเวลาเราออกไปโชว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องแบบทำให้ดีที่สุดไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ย
สุดท้ายนี้อยากฝากอะไรครับ
อยากขอบคุณ ผู้ใหญ่ทุกคนที่ให้โอกาสหนูมาทำในสิ่งที่หนูอยากทำมาตามฝันตัวเองค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ อะไรอ่ะ <laughs>
หนักแค่ไหนครับ
ฝึกหนักมากค่ะเพราะว่าต้องทำทำโชว์ให้ดีที่สุดค่ะแล้วก็ ครูฝึกก็จะ ดูหน่อยคนหน่อยคนหน่อย
ฝึกมีท้อบ้างไหมครับ
ก็มีบ้างค่ะเพราะว่าบางทีฝึกเยอะแล้วทีนี้หนูก็แบบเฮ้ยเหนื่อยแล้วอยากกลับบ้าน <laughs> อยากกลับบ้าน <laughs> อยากกลับบ้าน
การเป็นศิลปินง่ายกว่าที่คิดไว้ไหมครับ
ไม่เลยค่ะ เพราะว่าเราต้องฝึกเยอะมากๆต้องซ้อมเยอะแบบ ถึงประมาณสองทุ่มเลยค่ะแบบ หนูก็มีง่วงบ้างมีง่วงบ้างมีง่วงบ้าง